วัสดีค่ะทุกคน
ถามว่าแต่งตัวลุคนี้ควรจะใช้กระเป๋าใบไหนดี
มีอยู่คำตอบเดียวเลยก็คือ
ใบใหม่ค่ะ
กระเป๋าจากแบรนด์ COZII Bag รุ่น Alice นะคะ
ได้มาแล้วทุกคนใบนี้คือโซเอาไปหลายรอบมาก
ตัวนี้เขาให้สายสะพายมา 2 สายแรกที่จะสะพายให้ดูเป็นสายแบบ
แบบ
cross body นะคะ cutting แล้วก็
พัด
detail เก็บสายคือเนียบมาก cross body ออกมาได้ลุคแบบนี้เลยค่ะ
cross
วันนี้ใส่เป็น all black ตัวสายก็สามารถปรับความยาวได้นะคะเข้ากับสรีระและความสูงของเราได้เลยค่ะ
และ ให้
มาจะลองสาย shoulder bag ให้ดูนะคะกันเลยคือน้องก็สามารถปรับความสั้นความยาวได้ปรับแล้วก็จะยังสั้นกว่าแบบ
เหมือน แต่ปรับ
cross body นะคะเวลาขึ้นไหล่มันจะได้ดูพอดีสวย
เพื่อ
detail ของกระเป๋าก็คือ functional มากค่ะ จะเป็นช่องใส่บัตรด้านหน้าหัวเข็มขัดก็ภายในตัวกระเป๋านะคะ
ค่ะ แล้ว
ที่มีช่องเล็กเป็นซิปแล้วก็แบบช่องธรรมดาใบเท่านี้นะคะ
เห็น
จุของได้เยอะพอตัวเลยด้านหน้าที่เป็นช่องใส่บัตรก็ทำให้เรา
เลย
save พื้นที่ไปได้อีกพอยังมีช่องที่เป็นแบบซิปด้านหลังนะคะ
ไม่
สามารถใส่ของได้อีกกรุบกริบกระเป๋าทรงนี้เขาเรียกว่าทรงบาแกตนะคะ ทรงสายแฟร์ที่บอกเลยว่าสามารถนำมา match ได้หลายชุดเลยใช้งานง่ายสะดวกด้วยค่ะเอาบ่อยแบบนี้ต้องมีแล้วไหมเลยค่ะทุกคนของแบรนด์
ยัง ค่ะ จัด
COZII นะคะ